ข้านี่แหละฮองเฮาตัวแสบ ขนมที่ฮุ่ยรุ่ยทำนี่รสชาติเยี่ยมไปเลย เผลอตัวก็กินเข้าไปเยอะจนอิ่มตื้อเลย ที่นี่ที่ไหนนะ ตำหนักเสียเฟยเหรอ เหมือนจะเป็นตำหนักของอวี้เหม่ยเหรินสินะ อวี้เหม่ยเหรินนี่เคยได้ยินฮุ่ยรุ่ยบ่นให้ฟังเมื่อนานมาแล้ว อวี้เหม่ยเหรินน่ะชอบวางอำนาจบาตรใหญ่ นับว่าเป็นคนที่มีหน้าตาในบรรดานางสนมเลยล่ะเพคะ แต่อวี้เหม่ยเหรินมีความแค้นกับพระสนมเกลียดเข้ากระดูกดำจนอยู่ร่วมกันไม่ได้เลยล่ะเพคะ อวี้เหม่ยเหรินเป็นคนอารมณ์ร้าย ตรงไปตรงมาอยู่เสมอ พอนางรู้ว่าท่านย้ายไปที่วังหวาหลง ก็ขว้างแก้วแตกไปหลายใบเลย แล้วยังมีหน้าพูดอีกว่าจะสั่งสอนท่าน ฮุ่ยรุ่ยไม่ชอบอวี้เหม่ยเหรินเลยเพคะ อืม เหมือนจะไม่ลงรอยกับอวี้เหม่ยเหรินเลยสินะ เอ๊ พูดก็พูดเถอะ ถึงเว่ยฮองเฮาจะตายอย่างน่าสงสาร แต่ยังอยู่ก็ทำไว้แสบไม่ใช่ย่อยเลยนี่นา อีกอย่างตำหนักมีตั้งมากมาย แต่ดันมาอยู่ข้างๆอวี้เหม่ยเหรินซะได้ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าไม่มีคนจงใจอยู่เบื้องหลัง จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ ฮิฮิ หวัดดีเจ้านกน้อย ข้าคือเว่ยเหม่ยเหรินผู้มาใหม่เอง เจ็บ เอ๊ะ นี่คือการต้อนรับแขกของเจ้ารึ อวี้เหม่ยเหริน ว้าย ขอประทานอภัยด้วยเพคะ เจ้านกตัวนี้เพิ่งมาอยู่ใหม่ ฟังไม่รู้ภาษาคน เอาแต่ร้องเจื่อนแจ้วจนคนเขารำคาญ ข้าแค่สาดน้ำให้มันเงียบลง นึกไม่ถึงว่าจะมีคนยืนอยู่ตรงหน้าประตู ก็เลยสาดไปโดนท่านด้วย ใครจะไปคิดว่าเว่ยเหม่ยเหรินจะมาเยือนข้าถึงที่นี่ เมื่อก่อนท่านชอบทำเมินข้ามิใช่รึ เว่ยเหม่ยเหริน เอ๊ ดูเหมือนความสัมพันธ์ระหว่างอวี้เหม่ยเหรินกับอดีตฮองเฮาจะมีอะไรลึกซึ้งอยู่นะ ในความทรงจำของเว่ยอดีตฮองเฮาและนางเหมือนจะเคยปะทะกันถึงสามหน ครั้งแรกคือตอนที่อวี้เหม่ยเหรินเพิ่งเข้ามาในวังหลวง นางเป็นเซียนเครื่องหอมฮ่องเต้จึงโปรดปรานนาง ทำให้เว่ยฮองเฮาไม่พอใจจึงฟ้องฮ่องเต้ให้สั่งลงโทษนางโดยการขัดห้องน้ำ3 วัน 3 คืน หลังจากนั้นเหม่ยเหรินผู้มีกลิ่นหอมก็ถูกขานว่าเหม่ยเหรินผู้เหม็นเน่า ครั้งที่สองคือตอนที่เว่ยฮองเฮาไประรานหลี่ซีหลงขณะที่อวี้เหม่ยเหรินอยู่ข้างๆ หลี่ซีหลงจึงตัดสินลงโทษเว่ยฮองเฮา อวี้เหม่ยเหรินจึงใส่ไฟเพิ่ม ทำให้เว่ยฮองเฮาหันหน้าเข้ากำแพงสำนึกตนเป็นเวลา1 เดือน ครั้งที่สาม ตอนที่เว่ยฮองเฮาจงใจแก้แค้น ซึ่งครั้งนี้สั่งให้อวี้เหมยเหรินไปขัดส้วม3 เดือน อ่อนหัด ช่างอ่อนหัดจริงๆ แต่พอคิดอีกทีเหมือนเว่ยฮองเฮาจะเป็นคนที่ค่อนข้างไร้เหตุผลเลยนะ อ่ะ พากย์จบไปแล้วนะคะ คืออันนี้ก็มาพากย์ตอนที่2นะ สำหรับใครที่ชอบให้พากย์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าแฟนคลับจะชอบไหมนะคะ ที่ให้มาพากย์แบบนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย